ครับผมสวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางจีนภาคบ่ายนะครับ ประจำวันจันทร์ที่ 24 นะครับสำหรับจีนเมื่อเช้าก็ มา 7819 9817 ตรงๆนะครับ ไม่ใช่ออกประทานโทษครับ <laughs> 7819 1978บ่ายผมทันตัวเปิดที่ลบครับ 01681 ครับ 01681 เนาะเพื่อใครอยากจะได้ตัวเปิดไปคิดนะครับ แต่ถ้าไม่ตรงกับท่านอื่นก็สุดแท้แต่ท่านจะตามท่านไหนแล้วกันนะครับ ดูจากตัวเปิดบ่ายผมว่า เด่นสุดผมชอบ 7 ครับผมชอบ 7 ถ้า 7 จะมากับ 0 เมื่อเช้าปิด 10 แต้มพี่น้อง โอกาสปิด 10 แต้มอีกก็เป็นไปได้นะผมว่าเขาจะว่าตามผมหรือเปล่าเนาะ ก็เล็งไว้ครับ 3760 ครับ 3760 4750 4750 9700เนาะแล้วก็ 28 ครับ สักครู่นะครับหลักร้อยร้อยอะไร ร้อยมาศูนย์นะผมว่า 7 มากับ0 0มากับ7ร้อยมาศูนย์แล้วกัน 3 ตัวครับ 037 047 097 028 006 066 ตอง0 050 055 ครับสำหรับจีนบ่ายได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันทีห่างเสียงบ่ายครับ สวัสดีครับ